สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ตัวพันท้ายตัวที่ท่านเห็นนะเป็นตัวพันท้ายยาวแล้วก็ผมมาทำเป็นตัวใหม่ แปลงเป็นแบบเอ้ยมาทำเป็นสองรางได้นะครับ อย่างเงี้ย ก็คือทำเป็นสองระบบ สลับรางเอาในความคิดส่วนตัวของผมถ้าผมถามเลยแบบนี้นะครับลงตัวที่สุดเพราะว่าลูกค้าที่จะเอาไปยิงนกนะฮะแล้วก็เราก็จะได้เป็นตัวชุดรางอย่างเงี้ยแยกไปเลย แล้วก็อยากยิงปลานะครับ หาอยู่หากินต่างๆแล้วก็สับรางแป๊บเดียวน็อตสองตัวนะครับใช้เวลาน่าจะไม่กี่วิเอง บางทีเราใช้ควบใช้รางเดียวนะครับ ดัดแปลงไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวยิงให้ชมนะครับ อย่างเงี้ย โอเคนะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้ไกครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ปรับหน้าเรียบทั้งหมดเลย เวลายิงอะไรต่างมันจะไม่เกะกะมันจะ smooth พูดถึงนะครับ แล้วก็เรื่องวิถีนี่ก็ดีด้วย ปรับเรื่อง ก็คือป้องกันทั้งหมดเลยอย่างเช่น ตัวเชือกจะขาดนะครับ ก็ติดรีโมทช่วยนะฮะ ติดเข้ามาแบบนี้นะครับยางพม่าโอเค ส่วนการยิงนะครับ วันนี้ผมทำเป็นตัว 12 เมตร ก็คือระยะที่เขาแข่งขันกันแหละนะฮะก็คือผ่านการวัดเข้ามาประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับ ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับให้ดูนะครับเล็งมันจะเล็งง่ายก็คือเล็งตามรางนะครับ เล็งตามสันรางไปเรื่อยๆนะครับ ไอตัวเหล็กเอาไว้มันดีอย่างก็คือมันจะมีขอบเป็นมุม แล้วมันเล็งง่าย มันไม่มนไม่แรงต่างเวลาเรามันจะมองเห็นชัดเจนเลยอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ลูกลอยไปไกลนะครับ อยู่ประมาณสักเมตรอยู่ประมาณสัก150 เมตรนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับก็คือทดสอบอยู่ที่เราตึงยางเอาตึงมากกว่านั้นก็ไปได้มากกว่านั้นนิดๆนะครับ โอ้โหนัดนี้ ผมพูดถึงเรื่องความสะดวกคล่องตัวนะฮะน้ำหนักแรงต่างก็ถือว่าลงตัวดี น้ำหนักอยู่ที่1โลนะฮะโลกับ8ขีด ช่วงชัก115นะครับ โอ้โหนัดนี้ โอเคนะฮะเข้ามือแล้ว แรกๆลูกค้ามือใหม่นะครับ ใช้ข้อแรก2นิ้วนะครับกอดที่นี่นะครับ ก็เรียบเรียงตรงนี้ให้มัน balance หน่อย ขึ้นไกก่อนนะครับไกเครื่องวงกลม ดึงมาไว้แล้วดึงเข้ามาเกาะอย่างเงี้ยง่ายมาก เสร็จแล้วก็จัดให้มันเท่าๆกันแบบนี้ครับ ใส่ลูก ลูกก็ตั้งแต่8มิล ลูกแก้วก็เป็น16มิลนะครับ ลูกดินก็20มิล ใหญ่กว่านี้ก็ได้30มิลก็ได้นะครับ ตัวใหญ่ โอเคนะ ครับ อย่างเงี้ย ขึ้นยางปุ๊บนะครับ ผมยิงอยู่เป็นลูกดินนะครับ เดี๋ยวผมเอาด้านขวาบ้างนะครับ เห็นไหมเนาะ นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเล็งนะฮะ อย่างเงี้ย เกาะปุ๊บ ตัวยางผมจะทำอยู่ระดับกลางๆนะครับเผื่อผู้สูงอายุต่างๆแล้วก็มีเด็กมีอะไรบ้างนะครับยางก็กลางๆไปก่อนนะครับ เผื่อเราแบบอยากมันแรงๆมากกว่านี้ฮะคุณล่าอะไรต่างๆนะครับเราก็มัดยางตึงเข้าไปอีกแค่นั้นเอง ตัวยางผมมียางอะไรให้ชุดหนึ่งนะครับเวลาลูกค้าแบบ ตัวนึงมันอยู่ได้นานอยู่ฮะตัวที่มันเป็นอะไรเราก็เก็บไว้นะครับเอาไว้ใน ช่องเก็บผักแช่ผักในตู้เย็นนะครับ ผมเอาตรงกลางแล้วกันเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ นะครับเอาตัวกลางนะครับเปลี่ยนใจไวมาก แต่พูดถึงผมว่ามันคุ้มนะพูดถึงว่ามันหนึ่งมันยิงหนังสติ๊กได้ด้วยแล้วมันจะเป็น2ระบบยังไงบ้างนะครับคุณพี่รอแป๊บเดียวนะผมก็อยากจะยิงให้มันลงหมดแล้วมันมาขนาดนี้แล้ว นะครับ อีก4เป้านะครับ ระยะ12เมตรระยะแข่งขันเลย แต่ไม่เคยไปแข่งขัน <laughs> เพิ่งเข้าวงการนะครับเพิ่งทำได้ไม่นาน แล้วก็พอเข้าวงการก็มีโควิดเขาก็ไม่ได้มีแข่งขันผมก็เอาอยู่บ้านนี่แหละไม่เป็นไรนะครับ ก็อยากไปรับรู้บ้างมันไปเขาทำยังไงครับเป็นกันยังไงนะครับโอเคของเราก็เป็นแบบ เหมือนกับเป็นแนวใหม่ๆเรื่องปืนตัวปืนนะครับ โอเคขึ้นลูกนะครับแล้วก็ยิงไป2เป้านะครับ ลูกค้ารอแป๊บนึงนะที่ผมอยากยิงคือผมก็อยากจะยิงสดๆที่ดูว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่ายิงนัดเดียวแล้วก็ถ่ายข้ามไปอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมทำตัวนี้เสร็จแล้วก็จะยิงปลาให้ดูระบบยิงปลาอย่างนี้เลยพี่ 100% ครับ นะฮะ โอ้นะครับ โอเค นัดหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้ว ทำตัวนี้ให้ balance นะครับปรับตรงนี้นะครับทุกท่านแล้วก็ใช้ 2 นิ้วนะครับ2นิ้วเกาะข้อแรกเท่านั้นอย่าไปจับหมดเท่านี้อันนี้เป็นวิธีการใช้งานนะครับเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไกตัวนี้นะฮะไกปืน เนี่ยไกมันไม่อะไรดึงขึ้นมาก่อนแบบนี้ผมปรับหน้าเรียบทั้งหมดเลยนะครับลงตัวดีเสร็จแล้วก็ดึงมาไวๆครับปึ๊บมาเกาะเสร็จแล้วเราก็ทำให้มัน balance แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกเข้าไปแบบนี้ ก็ลูกไม่ว่าจะเป็นลูกสัก8 มิลพอดีลูก6 มิลมันจะชอบหลุดนะครับแบบนี้ โอเคใส่ลูกเข้าไปกลางๆครับไม่ต้องอะไรเลยนะครับเวลาเล็งล่ะ ถ้าระยะนี้เล็งจากด้านบนไปเลยก็ได้ไปถึงด้านบนตรงกลางเหล็กก็ได้นะครับเล็งจากสันเหล็กเอาแบบผมดีกว่าผมจะเล็งจากสันเหล็ก มุมเหล็กมันเป็นสี่เหลี่ยมมองเหล็กมุมนี้ก็ถึงเหล็กตรงนู้นนะครับอย่างนี้เลย นะฮะโอเคนะครับผมก็จะเล็งเท่านี้แหละนะน่าจะเห็นกันอยู่นะสุดท้ายนะครับ ก็เนี่ยนะประมาณนี้ เสร็จแล้วยิงสมมติว่าเราไปหาอยู่หากินนะครับไปยิงนกยิงหนูอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เราอยากได้ปลามั่งอย่างนี้คุณพี่ลองดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ ตัวปืนชุดนี้มันจะเป็นตัว2รางนะครับเวลาสั่งนะครับผมทำโปรใหม่ได้นะครับตัวนี้ ใช้เอาตัวนี้แล้วกันเพื่อจะได้ไม่นานนะครับหรือว่าใช้ไขควงมือนะปึ๊บออกแล้วเรียบร้อยนะครับ นะฮะ แล้วเราก็ถอดชุดรางแบบนี้ออกครับ เดี๋ยวหมุนตัวนี้นิดนึงนะครับ นิดนึง อย่างเงี้ย โอเคเราถอดชุดรางแบบนี้ออกนะครับแล้วก็สลับ ขออนุญาตวางด้านนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ในแต่ละชุดผมจะมีอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับก็คือแบบว่าเอาไปต้องไม่ต้องเพราะว่าพะวงจะต้องหาซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอเคเขาได้แล้วครับก็ดึงมามันจะพอดีพอดี ปืนแต่ละตัวผมจะทำรูน็อตมันจะเท่ากันในแต่ละตัวเลยนะครับ โอเคสกรูน็อตเข้าไปนะครับ น็อตตัวนี้มันหล่นไปทางไหน <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว นี่ไง เดี๋ยวน็อตตัวใหม่มาให้ก็ได้เดี๋ยวดูผมคร่าวๆนะครับน่าจะหล่นอยู่แถวนี้นะครับ น็อตตัวนี้ เป็นอย่างนี้เลยฮะโอเคได้พอดีเลยเนี่ยผมก็ใช้น็อตตัวนี้นะใช้น็อต2ตัวนะครับ เข้านี่แล้วก็เข้าตรงนี้มันจะพอดีพอดีเลย อย่างเงี้ยปึ๊บนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ใส่ผมมีอุปกรณ์มีลอกสาย PE ให้80ปอนด์ยาว40เมตรนะครับแล้วก็มีตัวลูกดอกให้ลูกดอกก็4มิลถึง 4.5 มิล ขึ้นลูกธรรมดานะครับไม่มีอะไรนะฮะ ตัวไกปืนนะครับทุกวันนี้นะครับสำคัญมากนะครับเวลาจะซื้ออะไรต่างๆคุณพี่นะครับของผมจะมาตรฐานหนึ่งก็คือเรื่องตัวไกปืนสแตนเลส จะไม่เอาเป็นไกเหล็กนะครับมันก็ดีไปคนละอย่างแล้วกันสแตนเลสแล้วก็มีตัว safe ด้านบนป้องกันการลั่นไหมฮะเวลาเราขึ้นต้นไม้ขี้เกียจเอายางลงอะไรต่างบางทีขึ้นหลายเส้นอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็เอาตัวนี้ลงนะครับปีก เหล็ก 40 เซนนะครับรองรับลูก roller ได้แล้วก็ถ้าไม่ใส่ roller ก็ใส่ไป3เส้นอันเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวผมไป ตั้งเป้าแป๊บหนึ่งนะครับมันล้มอยู่ ปิดโทรศัพท์นะ โทรศัพท์เพลงเครื่อง มันค้นพบเขาไปงั้นแหละ ไปดูกันนะครับระยะอันนี้ก็ถือว่าไกลนะครับจริงๆเรายิงปลามันตามคลองมันก็ไม่ได้ว่าไกลขนาดนี้นะครับคุณพี่ก็ไปปรับไปจูนอะไรต่างๆเอา ผมยิงระยะนี้น่าจะประมาณ11 เมตรนะครับลงมาหน่อยหนึ่ง โอเคน่าจะเป็นยังไงไปดูกันนะฮะ อันนี้เป็นตัวปืนยิงปลาเรียบร้อยนะครับในตัวรางเดียวกัน โอ้ได้นะลงตัวมากนะครับ เป็น จริงๆผมคิดมาตั้งนานแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ถ่ายทำให้ดูนะครับติดนู่นติดนี่หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ เป็นปืนที่ลงตัวในทั้งสองด้านเลยนะครับคุณพี่แบบอยากปืนยิงปลาที่เด็ดๆเอามาหน่อยนะฮะมันเด็ดยังไงบ้างตัวพันท้ายถ้าไม่พูดถึงนะครับมันก็จะแตกต่างแล้วแต่คนชื่นชอบเอา เด็ดก็คือตัวเรื่องรางตัวใหม่ ผมก็มีส่วนในแนวคิดที่ออกแบบขึ้นมานะครับก็คือ ติดกล้อง red dot ก็ได้นี่ฮะมันจะมีสังเกตมันจะด้านข้างนะครับ มีแถบประมาณ 20 มิลแล้วก็ยังติดเลเซอร์ก็ยังได้ ตัวไกปืนผมทำเป็นตัวไกสแตนเลสไม่เอาเหล็กแล้วหนึ่งไม่ก๊อกแก๊กไม่ งองแงงอะไรต่างๆนะครับ ตัวชุดรางก็จะลึกอยู่พอดี 4.5 มิลใส่ลูกเหนียวนะมันจะพอดีพอดีเลยนะไม่ได้เป็นรางดัดแปลงนะครับ เป็นตัวปืนยิงปลาพอดีพอดีกับลูกดอกเลย ยาวมาฮะตัวปีกนะครับ ลงตัว ตัวปีกตัวนี้ก็ คือมันดีอย่างก็คือถ้าเราดูง่ายๆนะครับ มันจะอยู่ข้างในนะ ไม่ต้องไปติดด้านนอก ด้านนอกโอกาสหลุดความแข็งแรงอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็น็อตประกอบก็จะเป็นน็อตตัวใหญ่สแตนเลสทั้งหมดครับ ก็มีอุปกรณ์พร้อมยิงให้ทั้งหมดเลยในชุดนี้ มีตัวนี้นะฮะแล้วก็มีตัว สรุปง่ายๆก็คือก็จะมี ผมมีสองรางให้เป็นแบบนี้ คุณพี่ก็ถอดน็อตประกอบ ตัวยางอะไรก็มีให้นะครับ ยางตัวหนังสติ๊กลูกดินอย่างเงี้ยก็มีให้อุปกรณ์พร้อมลอก ตัวยางอะไรต่างๆก็จะมีอยู่ในชุดให้นะฮะ ส่วนเรื่องราคาผมโปรให้ได้นะครับ สินค้ามีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปนั่งรอนานเลยนะฮะอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังร้านให้ก็มี ผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ประเดี๋ยว ไปดูด้วยกันแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยฮะตัวปืนนะครับ เดิมทีมันจะเป็นตัวปืนยิงปลาอย่างเงี้ยนะครับ พอคุณพี่จะเอาแบบ ตัวสองรางผมก็จะทำเป็นตัวชุดบนให้ ชุดบนก็จะเป็นชุดตัวของปืน เนี่ย ตัวเหล็กกับวันไหน น้ำหนักโดยรวมประมาณโลจุดแปดถ้าประกอบพร้อมยิงนะครับโล8ขีดโล9ขีดอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าเบานะครับ แต่ว่าแฝงไปด้วยความแข็งแรงกันเองที่ผมชอบอย่าง รายละเอียดนะครับ คุณพี่ไม่ต้องทำเลยไหม rivet nut นะครับ ป้องกันก็คือไม่ให้เชือกไอตัวหนังสติ๊กนี่มันขาดนะครับ ตัวนี้ก็โอเคถือว่าลงตัวฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับคุณพี่ ในไม่ว่าจะเป็นในเพจผมเพิ่งทำได้ไม่นานนะครับ น่าจะประมาณ 4 เดือนนะครับ แต่ก็ขอบพระคุณกับลูกค้าที่กดติดตามค่อนข้างที่เยอะๆ แล้วก็อยู่ใน YouTube นะครับ ช่องเดิมโดนลบไปนะฮะ ไม่ทราบสาเหตุเขาหายไปก็ทำขึ้นมาใหม่ก็ติดตามก็ถือว่าเยอะอยู่ ตัวนี้เป็นตัว 2 ระบบผมลดราคาให้ด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเราไปซื้อตัว 2 รางอะไรต่างๆมันจะตกประมาณ 4,000 กว่าบาท ผมก็เลยทำโปรช่วงโควิดเอามันหาเงินยากนี่เนาะ ช่วยเหลือกันไปนะครับ ผมก็ได้งานด้วยนะครับ คุณพี่ก็ มีโอกาสที่จะได้ใช้ด้วยถ้าเกิดจะเอา2รางนะครับ อย่างเงี้ย ก็เป็น2ระบบผมลดเหลือ2,900อุปกรณ์แบบที่เห็นเลยนะครับ ความแม่นอะไรต่างๆก็ลองดูเอานะเนี่ยผมก็ใช้ตลับเมตรวัดวัดเสร็จแล้วเอาระยะที่เขาแข่งขันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนเรื่องเบอร์โทรของผมนะครับ ก็คือคุณพี่ทักไลน์มาก็ได้นะครับหรือจะโทรก็ได้ 086 นะฮะ เอาใหม่นะ 065 ครับคุณพี่โทษทีครับ 065 ตัวนี้นะครับ 281 8758 สองรางนะครับ 065 281 นะครับ แล้วก็ 8758 นะครับ อาจจะทักไลน์มานะครับดูตัวอย่างหน่อยนะฮะแล้วก็วิดีโอคอลดูนะครับ อุปกรณ์ในแต่ละตัวแต่ละอย่างนะครับ อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งไหมตัวท็อปเป็นยังไงบ้าง ด้านนั้น2ราง1ท้าย2,900นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวไม้สัก แล้วก็จะมีไม้ประดู่มีหลายไม้นะครับ แต่จะเป็นงานก็คือใช้งาน CNC ทำตัวรางจะตัวนี้กับตัวนั้นต่างกัน 1,000 นะครับ คุณพี่ลองคำนวณดูเอาแล้วกัน ขนาดความกว้างจะเท่ากันอย่างเงี้ย แต่ข้อที่แตกต่างก็คือมันจะเป็นรางหนา3มิลหนาขึ้นมานะครับ แบบเนี้ย หนาแล้วที่สำคัญก็คือเป็นรางตัว X ด้วย เป็นรางศูนย์อย่างนี้ ความแข็งแรงก็จะมีมากกว่าพอแข็งแรงเสร็จนะครับ ก็ต้องทำเป็นตัวปีกแบบนี้ ปีกก็จะเป็น6มิล หน้ายาว ก็คือยาวอยู่50เซนนะครับ ตัวนั้น40เซนก็ถือว่า ก็เหมาะสมแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ก็มีลดน้ำหนักให้เดินเบาให้นะครับ อย่างเงี้ย เพื่อจะได้ไม่ต้องหนักเกินนะครับ ส่วนนี้ไม่ได้ใช้อะไรมันแค่ส่งลูกแค่นั้นเอง ตัวที่รับความแข็งแรงคือจากตรงนี้ไป นะครับ ตัวนี้เป็น2ชุดรางนะครับ ผมทำอะไรเหมือนกันนะครับ มีตัวชุดยิงปลาแล้วก็มีตัวหนังสติ๊กก็คือ3,900จะเอาตัวยิงปลาอย่างเดียวเหรออย่างเงี้ยนะครับ เอาตัวชุดนี้ก็คืออยู่ที่2,900บวก2รางเข้ามาก็ประมาณ1,100เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับผม เบอร์โทรนะฮะ ไม่ใช่โอเคประมาณนี้แล้วกัน จะไปดูด้านในนิดๆนะครับ ตัวหนังสติ๊กผมฝากหน่อยเด้อนะครับ เพราะว่าสำคัญมากๆนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ หัวใจหลักเลยเรื่องตัวยางนะครับ เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้าใส่มากมันก็ดึงมือไม่ไหวนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ถือว่ามันพอดีพอดีแล้วแหละแต่ที่ขาดไม่ได้เลยตัวหนังรองนะครับ เพราะว่าหนังรองตัวอื่นมัน คือเราเน้นยางแข็งๆเพื่อจะ ล้มไอ้เจ้านกตัวใหญ่ให้ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันหนังรองไม่ได้มันจะขาดจะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นตัวพิเศษเลยนะครับ อย่างเงี้ยก็มีตัวใหม่ให้ นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีที่จะแพ็คอยู่ด้านข้างในก็มีนะครับ ตัวนี้ก็รอลงสีลงประกอบอยู่ โอเค ผมลำลาแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับผมนะฮะฝากกดติดตามด้วยกันพี่ฝากแชร์ด้วยเด้อนะฮะขอบพระคุณครับขอบคุณครับ